นะครับ สมาชิกเครือข่ายทุกท่านนะครับ ตลอดจนพี่น้องชาวทุกคนนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้ ผม ได้มาร่วมที่เปิด วันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ วันนั้นน่าจะเป็นท่านรองผู้ว่ามาด้วยนะครับ ที่ครอบครัวที่นี่นะครับ ก็ได้เรียนกับพี่น้องว่า ผมจะขออนุญาต มาติดตาม ดูความคืบหน้าในการดำเนินการ นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็โอกาส นะครับ ในส่วนของการดำเนินการนะครับ โครงการนี้ก็ถือว่ามีความ ท้าทาย มีปัญหาที่ต้องช่วยกันแก้ไขนะครับ หลายอย่างนะครับเมื่อสักครู่ที่ฟังทางท่านผู้กำกับ ท่านพูดนะครับก็มีด้วยกัน2หมู่บ้านก็คือหมู่5อำเภออะไรนะครับ บ้านกลางหมู่5บ้านกลาง หมู่บ้านกลาง บ้านกลาง ตัวจำนวนผู้ที่มาบำบัดยอด39 คน 39 คนครับโอเคถูกต้องนะครับ ตัวเลขนะครับที่ผมดูก็คือตั้งแต่12 ปี ถึง15 ปีนะครับ ครับก็11 คนนะครับ ก็เป็นผู้ที่ เข้าบำบัด39 คนนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตั้งแต่ชุมพรสุราษฎร์นครระนองกระบี่พังงาภูเก็ตนะครับ ก็จะมีเหตุเกิดขึ้นนะครับ เกือบทุกวันนะครับ ที่ภูเก็ตบ้างที่ชุมพรบ้างที่นครบ้างก็แล้วแต่นะครับ สาเหตุก็คือเป็นผู้ป่วยจิตเวชจากการ เสพยาเสพติดนะครับ กระบวนการเสพยาเนี่ยมันจะเริ่มจาก ผู้เสพรายใหม่ แล้วเมื่อเสพนานๆไปเนี่ย มันก็จะเกิดอาการทางจิตนะครับ แล้ว วันใดที่คนเหล่านั้นเนี่ยนะครับเกิดการคลุ้มคลั่งเกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นภัยอันตรายกับคนอาจจะเป็นเพื่อนบ้านหรือคนอื่นๆในชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา สามารถบำบัด คนที่เสพยานะครับซึ่งตัวเลขวันนี้39 คนนะครับ ถ้าบำบัดจน ปลอดยาเสพติดได้นะครับจนกระทั่งให้บัตรบุคคลสีขาวได้เนี่ย แล้วก็ป้องกันไม่ให้มีการกลับมาเสพซ้ำ นะครับเดี๋ยวจะพูดต่อไปว่าทำอย่างไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยความปลอดภัยตรงนี้ก็เป็นห่วงการดำเนินการก็คือการ ตรวจปัสสาวะ